มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast กับผมโทมัสพิเชยนของภักดีนะครับ คุณผู้ฟังครับในทุกๆวันนี้มีใครไม่ซื้อของออนไลน์บ้างครับ ผมก็ยอมรับนะฮะว่าผมเนี่ยซื้อของออนไลน์แทบจะเกือบทุกวันเลยดีกว่านะครับ โดยเฉพาะอะไรที่มันใช้ประจำเนี่ยหลังๆผมก็เปลี่ยนมาซื้อออนไลน์นะครับ เพราะซื้อง่ายนะครับ แต่ว่า ในความซื้อง่ายเนี่ยมีใครเคยเจอหลอกบ้างไหมครับ ผมเองเคยเจอนะครับ สั่งสินค้าไปเวลาของมาเนี่ยแกะออกมาเจอแต่กระดาษเปล่าๆครับ ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ฟังทุกท่านว่ามันสามารถที่จะโกงกันได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ การช้อปปิ้งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นมันบางทีมันไม่ใช่แค่ว่าซื้อเพื่อให้ได้ของที่จะมาใช้นะ แต่มันกลายเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่ง เป็นความรีแลกซ์ เป็นการพักผ่อนรูปแบบหนึ่งของบางคนไปแล้วนะครับ อย่างน้อยเนี่ยนะฮะเราก็มักจะซื้อของออนไลน์กันคนละอย่างสองอย่างนะครับ แล้วก็ด้วยนะฮะระบบที่สุดยอดจริงๆของ Marketplace หรืออะไรก็ตามที่เราไปช้อปปิ้งเนี่ยนะฮะมันทำให้เราเนี่ย ถูกนำเสนอสินค้าที่เราสนใจเนี่ยตลอดเวลาเลย เข้าไปทีไรเนี่ยโอกาสยากมากเลยนะครับ ที่เราจะหลุดออกไปจากวงจรของเขาได้นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับ พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปมันก็เป็นโอกาสให้มิจฉาชีพนะครับ มีโอกาสที่จะเข้ามาแล้วก็ ฉกฉวยผลประโยชน์แบบที่มันไม่ควรจะได้ไปด้วยนะครับ เช่นอะไรฮะ สั่งซื้อของไปในรูปดูดีมากเลย เขียน description คำอธิบายนะครับ มีรีวิวด้วยนะ แต่รีวิวเป็นรีวิวปลอมนะฮะ สุดท้ายก็ได้ของมาไม่ตรงปกคุณภาพแย่นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเจอกันบ่อยมากๆนะครับ ผมเองก็เจอนะครับ ก็บางอย่างซื้อมาก็ต้องโยนทิ้ง ก็กลายเป็นขยะอีก ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย โดยเฉพาะอะไรที่นะฮะส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยนะครับ บางครั้งเราก็บอกว่าเป็น cash on delivery นะ จ่ายเงินเมื่อได้รับของขนาดเป็น cash on delivery แท้ๆนะ ก็ยังโดนหลอกได้นะครับ อีกอันนึงนะฮะ ก็โฆษณาเกินจริงนะครับ ของหลายๆชิ้นนะฮะ เราเห็นภาพประกอบเห็นคลิปที่ลงไว้เนี่ย โอ้โห ทำไมมาดูไฮเทคดูล้ำเหลือเกิน ดูทันสมัยน่าใช้มาก เสื้อผ้าก็ดูดีมากเลยนะครับ รูปที่ให้นายแบบนางแบบถ่ายมาโชว์เนี่ย ซื้อมาโอ้โหคิดว่าจินตนาการเราใส่แล้วเนี่ยต้องดูดีแบบนั้นแน่นอนนะฮะแต่ว่าพอได้ของมาจริงๆ โอ้โห ทั้งเนื้อผ้าคุณภาพนะครับ sizing การตัดเย็บเนี่ยมันช่างแตกต่างจากรูปที่เห็นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นเพื่อการโฆษณาจริงๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สินค้าอันตราย ซึ่งอันนี้น่ากลัวมากๆนะครับ คือสินค้าอันตรายบางอย่าง เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อย่างที่บริษัทผมเนี่ยเราผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าเหล่านี้อยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้ามันเป็นสินค้าคุณภาพต่ำนะครับ เอามาใช้เนี่ยบางทีระเบิดตุ้มตามขึ้นมานะครับ สร้างความเสียหาย แทนที่จะได้ของมาใช้ประโยชน์เนี่ยกลับเอาภัยเข้าบ้าน เอาภัยเข้าหาตัวอีกนะครับ ทีนี้เวลาเจอปัญหาอย่างนี้ครับ เราจะแก้ไขยังไงอ่ะอย่างแรกนะครับ ก็ขอ refund ขอคืนของนะครับ ถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีไปก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะนะครับสินค้าบางครั้งมีเสียหายมีแตกหักบ้างระหว่างเดินทางอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันนะครับคนขายเขาเข้าใจว่าเขาโฆษณาแบบนี้คนซื้อน่าจะเข้าใจน่าจะโอเคแต่คนซื้อบอกโอ้โหฉันจินตนาการไปอีกแบบนึงเลยขอรีฟันคืน ผู้ขายเขารู้สึกว่าเออเขาต้องรับผิดชอบอ่ะแบบนี้ถือว่าโอเคไม่มีปัญหาใช่ไหมครับแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยบางเจ้าเขาไม่รับเปลี่ยนนะครับ ถ้า มีปัญหามากๆหน่อยนะครับก็อาจจะต้องถึงขั้นนะฮะไปโวยวายบนบนโซเชียลมีเดียเป็นภาระของผู้บริโภคแบบเราอีกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนทราบหรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเรามีองค์กรที่จะช่วยดูแลแล้วก็แก้ปัญหาเหล่านี้ให้กับเรานะครับซึ่งชื่อหลายๆคนก็อาจจะพอเคยได้ยินแต่อาจจะไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับนั่นก็คือสคบนะครับสคบนี่ย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ โดยความหมายโดยหน้าที่เนี่ยนะฮะกรอบอำนาจของเขาคือว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคนซื้อของเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการใช้บริการหรือซื้อสินค้านะครับไม่ใช่เฉพาะออนไลน์ด้วยนะครับจะออฟไลน์เจอในชีวิตจริงอะไรก็ตามผ่านทางโทรศัพท์ก็ตามนะครับสคบนะฮะถือว่าเป็นช่องทางที่จะช่วยเราได้มากๆเลยทางหนึ่งนะครับ คือฟังมาถึงตรงนี้เนี่ย คุณผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะรู้สึกโอ้โหมันมันดูไกลตัวนะมันจะไปติดต่อเขายังไงขึ้นชื่อว่าเป็นสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะครับแต่ว่ามันมีการกำหนดสิทธิ์เอาไว้นะฮะในพรบคุ้มครองผู้บริโภคแบบนี้นะครับคือข้อแรกเนี่ยสิทธิที่ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยพึงจะได้รับข่าวสารและก็ข้อมูลด้านคุณภาพที่ถูกต้องและก็เพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนะครับข้อสองก็คือ ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยมีสิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการนะครับข้อสามนะผู้บริโภคมีสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการข้อสี่เรามีสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาด้วยนะครับแล้วก็ข้อห้า ผู้บริโภคอย่างเรามีสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายทีนี้เมื่อเราได้รับความเดือดร้อนจากการใช้สินค้าหรือบริการเนี่ยถ้าจะไปดำเนินคดีเนี่ยนะฮะหรือว่าฟ้องศาลเข้าตามกระบวนการแจ้งตำรวจอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีค่าใช้จ่ายเสียเวลาด้วยนะครับ และที่สำคัญต้องใช้เวลานานมากๆเลยนะฮะกว่าจะได้รับการเยียวยาหรือได้รับการคุ้มครองบางครั้งเนี่ยทำไปทำมากลายเป็นโดนขู่ฟ้องกลับอีกนะฮะมันก็เลยเป็นเรื่องที่กลักกระอ่วนนะฮะลำบากใจสำหรับผู้บริโภคที่จะไปนะฮะต้องไปดำเนินคดีหรือว่าทำให้มันต้องเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะครับมาที่สคบเนี่ยแหละนะครับเพราะว่า สคบเนี่ยมีหน้าที่ที่จะรับเรื่องร้องทุกข์จากผู้บริโภคที่ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากการกระทำของผู้ประกอบธุรกิจอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการดำเนินคดีแทนผู้บริโภคอีกด้วยแม้ตัวคุณเองไม่ต้องไปเสียเวลาเราเวลาที่เจอหลอกนะครับเจอสินค้าที่มันสร้างอันตรายกับเราเนี่ยนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็ไม่ต้องวิ่งไปสคบก่อนนะครับสามารถติดต่อไปที่ผู้จัดจำหน่ายแล้วบางครั้งเนี่ยสินค้าบางครั้ง นะฮะจะไปโอ้โหทุกอย่างมันจะต้องเนียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาเลยเนี่ยผมว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องเกินเกินจริงไปสักหน่อยนะครับผลิตมาไม่เคยเสียเลยรถยนต์เนี่ยโอ้โหแบรนด์จะระดับโลกขนาดไหนโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับแบรนด์ระดับโลกดีสุดแล้วเนี่ยยังไงมันก็มีเสียอยู่ที่ว่าเราเวลามันเสียปั๊บแล้วเนี่ยเอยคนที่เขาเป็นคนขายของให้กับเราเนี่ยเออเขารับผิดชอบเขาดูแลเราดีแค่ไหนถ้าไม่ดูแลอ่ะอันนี้คือ step ต่อไปก็คือไปที่สคบทีนี้คำถามคือแล้ว ถ้าจะร้องเรียนเนี่ยร้องเรียนได้ทางไหนนะครับอย่างแรกเลยนะครับร้องเรียนผ่านเว็บไซต์นะครับ โอ ซี พี บี ของสคบโดยตรงนะครับ คือเมื่อยื่นเรื่องร้องทุกข์ไปแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับเพื่อขอสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปง่ายๆเลยครับเข้า Google พิมพ์สคบครับเดี๋ยวเว็บไซต์ขึ้นเองนะครับไม่ต้องจำชื่อเว็บไซต์ก็ได้นะฮะง่ายๆเลยสคบสเสือคอควายบอใบไม้นะครับ ข้อสองครับนะฮะก็สามารถที่จะไปติดต่อขอรับแบบฟอร์มร้องเรียนนะครับพร้อมกับซองด้วยนะ ง่ายมากๆนะฮะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับแถวๆบ้านมีทุกคนแน่นอนนะฮะ ฟรีทุกสาขาด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเขียนคำร้องเนี่ยส่งไปที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอาคารรัฐประศาสนภักดีชั้นห้าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ ที่ถนนแจ้งวัฒนะก็คือศูนย์ราชการที่ถนนแจ้งวัฒนะนั่นแหละนะครับก็สามารถที่จะส่งไปที่นั่นได้นะครับหรือนะครับข้อสามไปเองก็ได้ครับไปตามที่อยู่ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับอยู่ที่ชั้นห้านะครับที่ศูนย์ราชการที่ตึกศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับ นอกจากนี้ครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดบอกโหไปยากเหลือเกินนะครับก็สามารถที่จะไปร้องเรียนที่ศาลากลางจังหวัดนะครับที่ว่าการอำเภอองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหรือว่าสามารถที่จะไปที่ที่ว่าการกรุงเทพหรือว่าเมืองพัทยาก็ได้ด้วยนะครับหรือว่าสุดท้ายครับ อยากจะคุยนะฮะโทรไปที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งหกหกครับเป็นสายด่วนคุ้มครองผู้บริโภคสามารถโทรไปขอคำปรึกษาก่อนได้นะครับ จริงผมอยากแนะนำแบบนี้ครับว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่านะฮะจริงๆเราก็ได้รับการคุ้มครองโดยที่ไม่ต้องไปซื้อประกันนะครับขับรถนี่ถ้าอยากได้ความคุ้มครองก็ยังต้องซื้อประกันนะแต่นี่เราซื้อของเนี่ยจริงๆแล้ว มีหน่วยงานที่คอยคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเราดูนะครับ การบริการในชีวิตประจำวันทั้งหมดของเราเนี่ยจริงๆสามารถที่จะ อยู่ภายใต้การคุ้มครองนะครับเราได้รับการบริการที่ไม่ดีนะครับไปเจอสินค้าเขาพูดอย่างเขาทำอย่างนะครับอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าเอาจริงๆนะเวลาทุกวันนี้ถ้าเราเดินไปตามห้างเดินไปที่ไหนต่างๆอยู่ดีๆโดนนะฮะดึงแขนมาให้มาฟังนะฮะขายคอร์สมั่งขาย สินค้าขายอะไรก็ตามที่เราไม่อยากจะฟังแล้วเขาก็ ทำให้เราเนี่ยหงุดหงิดใจนะครับหรือว่ารู้สึกถึงความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนี่ก็เป็น อะไรที่เราสามารถที่จะร้องเรียนนะฮะในสิทธิของเราได้เช่นกันนะครับ คือผมอยากกล่าวโดยสรุปแบบนี้นะครับการที่เรามีสคบคอยคุ้มครองเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเอ้ยเราจะต้องเอาสคบเนี่ยไว้เป็นคนที่คอยเอาไว้ไปหาเรื่องกับคนอื่นนะครับในทางปฏิบัติเนี่ยผมก็คิดว่าการซื้อสินค้าใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่มีนะฮะที่มันจะทุกอย่างโอเคหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในด้านหนึ่งเนี่ยคนไทยอย่างเราๆเนี่ยก็อยากจะให้มองเรื่องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับสินค้ามีปัญหาเนี่ยเฮ้ย ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะเกิดจากปัญหาอะไรที่เราอาจจะคาดไม่ถึงหรือเปล่านะครับบางครั้งเนี่ยการติดต่อการพูดคุยกันก่อนนะเพื่อให้เข้าใจกันระหว่างตัวเราเองนะครับกับผู้ผลิตเนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้ สคบเองก็ไม่ต้องรับเรื่องร้องเรียนมากจนเกินไปด้วยแต่อีกแง่หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราไปใช้บริการหรือได้สินค้าอะไรมาที่โอ้โหเห็นชัดๆเลยว่านี่มันจงใจหลอกกันจงใจสร้างปัญหาเนี่ยอันนี้ก็ควรจะแจ้งไปที่สคบเพราะอะไรไหมฮะเพราะว่าถ้าเขาทำกับเราแล้วเรามองข้ามไปเขาก็คิดผู้จำหน่ายที่ไม่มีความรับผิดชอบเหล่านี้ก็จะคิดว่าทำแบบนี้แล้วได้เงินนี่ก็จะมีเหยื่อรายใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคนเหล่านี้ก็จะนะฮะทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันประสบความสำเร็จนี่ทำปั๊บโดนจับก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติที่มาค้าขายในประเทศไทยก็ตามไม่ควรจะมีโอกาสนะครับที่จะมาเอาเปรียบนะครับพี่น้องคนไทยด้วยกันเองแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยหน่วยงานอย่างสคบนี่ต่างประเทศนะครับในประเทศที่ค่อนข้างพัฒนาแล้วเนี่ยค่อนข้างเป็นหน่วยงานที่มีความแข็งแรงมาก อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณซื้อของเนี่ยซื้อกางเกงนะฮะซื้อรองเท้ามาใช้เนี่ยห้าวันเจ็ดวันไม่โอเคกลับไปขอเปลี่ยนเนี่ยหน้าร้านนะครับผู้ขายของเนี่ยก็ยังต้องรับเลยนะต้องรับเปลี่ยนให้นะครับนี่คือความแข็งแรงของ หน่วยงานนะครับของราชการที่ช่วยคุ้มครองผู้บริโภคและสุดท้ายประโยชน์มันตกที่ไหนครับประโยชน์ก็จะตกที่สังคมโดยรวมครับเพราะว่ามันจะทำให้ผู้ผลิตนะผู้จัดจำหน่ายเนี่ยมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับตระหนักในหน้าที่ของตัวเองว่าจะต้องมีหน้าที่ส่งมอบสินค้าและบริการที่มีคุณภาพนะครับทำให้ผู้บริโภคได้รับความพึงพอใจเพื่ออะไรฮะ ไม่ให้ผู้บริโภคเองเนี่ยคือเขาซื้อสินค้าไปเพื่ออะไรเพื่อให้ชีวิตประจำวันของเขาใช้ในชีวิตประจำวันของเขาบางครั้งเนี่ยใช้เพื่อความสะดวกสบายบางครั้งใช้เพื่อหน้าที่การงานนะครับใช้เพื่อไปประกอบอาชีพถ้าคนขายไม่ต้องแคร์ไม่ต้องสนใจว่าเออคนซื้อซื้อไปใช้อะไรก็ไม่รู้ฉันถือว่าฉันโฆษณาคุณจ่ายเงินแล้วคุณก็รับไปที่เหลือไม่ใช่ความรับผิดชอบของฉันต้องจินตนาการภาพขึ้นมาว่าแล้วสังคมเราจะอยู่อย่างไรถ้าสามารถที่จะเปิดโอกาสให้คนขายของไม่ต้องรับผิดชอบตัวเองแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณหน่วยงานอย่างสคบจริงๆนะครับที่ทำให้สังคมของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่มันไม่มีทางที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับไม่มีทางที่ในสังคมนี้นะฮะจะไม่มีคนไม่ดีนะครับไม่มีคนที่จะโอ้โหจงใจ ที่จะสร้างปัญหาขายสินค้าที่ไม่มีคุณภาพยังไงมันก็มีแน่นอนครับแต่ว่าหน่วยงานที่จะคอยตรวจสอบเป็นที่พึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นหน่วยงานที่แข็งแรงแบบนี้ด้วยแหละนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
พิเศษสำหรับชาวทะยานนะครับแพลตฟอร์ม Future Skill เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยทุกคนในการพัฒนาตนเองนะครับผมมีสิทธิพิเศษที่จะให้ทุกคนช่วยในการพัฒนาตนเองได้ง่ายขึ้นนะครับโดยผมมีโค้ดส่วนลดสำหรับแพ็กเกจหนึ่งปีสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคา เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับ และสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับผมมีโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับในแพลตฟอร์ม The Vision by Future Skill ซึ่งในนั้นมีคอร์สที่ผมพัฒนาร่วมกับ Future Skill ก็คือ Leadership Under Crisis ด้วยนะครับโค้ดส่วนลดนี้สามารถที่จะเอาไปใช้กับคอร์สอื่นๆที่อยู่ใน The Vision ได้เช่นเดียวกันนะครับ สิทธิพิเศษโอกาสดีๆแบบนี้อย่าพลาดกันนะครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผม โทมัส พิเชยน